วันนี้เป็น Day 1 ของหนังทั้งหมดรู้สึกจะ 8 เรื่องในเครือเมเจอร์นะครับ พี่โอเลือกมาที่เมเจอร์สุขุมวิทเพราะว่าเขาเรียงลำดับการฉายหนังได้ต่อเนื่องดีมากครับ ดูเรื่องหนึ่งจบแล้วก็มีเวลาพักหน่อยหนึ่งแล้วก็มาดูเรื่องอื่นต่อเมื่อสักครู่นี้พี่โอดู Love Song ที่โรง ลงที่ ตรงนี้ <laughs> โรงสี่ Love Song ครับ เป็นหนังไม่รู้จะบอกว่าเป็นหนังไทยหรือหนังญี่ปุ่นดี เพราะผู้กำกับเป็นคนไทยนะครับ แต่ว่าดารานำเป็นคนญี่ปุ่น Snowman เล่นด้วยสนุกมากเป็นหนังวายที่พี่โอชอบที่สุดนับตั้งแต่รักแห่งสยามเผลอๆอาจจะชอบมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องนี้โดนใจมากกว่านะครับมีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงแล้วก็เข้าใจตัวละครได้ดีกว่า พี่โอจะทำเรื่องนี้เป็นคลิปขนาดยาว และต่อไปที่พี่โอกำลังจะดูก็คือเรื่อง100 เมตรนะครับเรื่อง Love Song เนี่ยถ่ายทำในประเทศไทยด้วย เดือนนี้จะมีหนังที่ถ่ายทำในเมืองไทยเข้าซ้อนกัน 2 เรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ของเกาหลีครับ ชื่อเรื่องว่า The First Ride ซึ่งน่าจะเข้าฉายในวันที่ 20 ก็คือสัปดาห์หน้านะครับ เรื่องนี้อีก 2 เรื่องที่พี่โอจะดูเป็นหนังเกาหลีก็คือคอนเสิร์ต One in a Million เป็นน่าจะเป็นสารคดีคอนเสิร์ตแล้วก็ตบท้ายด้วยเรื่องผีสาบเป็นหนังสยองขวัญเกาหลีครับ